ค้นหา เฝ้าระวัง ป้องกันผู้ป่วยจิตเวช SMI-V ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงในชุมชน ผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงในชุมชน หรือ SMI-V มีเกณฑ์ในการจำแนก สี่ เกณฑ์คือ หนึ่ง มีประวัติทำร้ายตนเองด้วยวิธีรุนแรง โดยมุ่งหวังให้เสียชีวิต สอง มีประวัติทำร้ายผู้อื่นด้วยวิธีรุนแรง โดยกระทำให้หวาดกลัว หรือทำให้สะเทือนขวัญในชุมชน มีอาการหลงผิด หรือมีความคิดทำร้ายตนเอง หรือผู้อื่นให้ถึงแก่ชีวิต หรือมุ่งร้ายแบบเฉพาะเจาะจง มีประวัติคดีอาญารุนแรง เช่น ฆ่า พยายามฆ่า ข่มขืน วางเพลิง ในปัจจุบันผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรง มีจำนวนไม่น้อยที่ยังเข้าไม่ถึงบริการ หรือเข้าถึงบริการได้ช้า ส่งผลให้มีอาการทางจิตกำเริบรุนแรงได้ค่ะ
ทุกคนสามารถช่วยกันระวังอาการที่อาจก้าวร้าวรุนแรงได้ หากรีบนำผู้ป่วยเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการดูแลรักษา เมื่อพบเห็นอาการทางจิตเบื้องต้น สามารถสังเกตอาการได้ ห้า อาการดังนี้ค่ะ ไม่หลับไม่นอน เดินไปเดินมา พูดจาคนเดียว หงุดหงิดฉุนเฉียว เที่ยวหวาดระแวง หากพบมีอาการอย่างนี้ อย่างน้อยหนึ่งข้อสามารถขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายอำเภอ ฝ่ายปกครองท้องถิ่น หรือแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า กู้ชีพ กู้ภัย เพื่อนำผู้มีอาการเหล่านี้รักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลจิตเวชต่อไปค่ะ
เมื่อทุกคนร่วมมือกัน เฝ้าระวังสังเกตอาการ ผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงในชุมชน และนำเข้าสู่กระบวนการรักษา ผู้ป่วยเหล่านี้ก็จะได้รับการดูแล และสังคมก็จะปลอดภัยค่ะ